สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ วันนี้เราพามาชมรีวิวของทางร้าน TUM Auto Shop นะคะ คันนี้นะคะเดิมๆเป็นรถ D-Max 2020 นะคะ ใช้ประกันแปลงหน้านะคะ เป็นตัวสูงแปลงเตี้ยนะคะ แล้วก็อัพหน้าเป็นตัวกระจัง 2022 นะคะ เป็นโครเมียมตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีลาย Kevlar สวยๆแบบนี้เลยนะคะ งานแท้นะคะ สวยๆทุกจุดเลยค่ะ กันชนหน้านะคะ เป็นกันชนสูงแปลงเตี้ยนะคะ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอก LED นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รถสีบรอนซ์นะคะ หล่อเลยนะคะสำหรับลำนี้ ใช้ประกันนะคะลำนี้ลูกค้าชนมานะคะ ก็เพิ่มส่วนต่างนิดหน่อยนะคะพี่ ไม่เยอะนะคะ สอบถามราคากันก่อนได้นะคะ งานประกันงานแปลงหน้าหรืองานเงินสดนะคะ เรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่แล้วก็ ติดตั้งถึงหน้าร้านเลยนะคะ จะส่งฟรีได้ทั่วประเทศนะคะ สวยๆเลยค่ะ อันนี้เป็นทรงรอบคันเขานะคะ ก็จะดูหล่อแบบนี้เลย หล่อๆเลยนะคะสำหรับลำนี้ เคลมประกันแปลงหน้านะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามกับทางร้าน TUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกม 14 ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0838947603 ค่ะ ติดต่อได้ตลอดเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูงานใกล้ๆนะคะ เนียนๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กันชนหน้านะคะ งานสนิทงานเนียนเข้ารูปทุกจุดนะคะ งานสีเป็นสีระบบ 2K นะคะ สีแห้งช้านะคะ หล่อๆป้ายแดงกันเลยนะคะ อีกหนึ่งฝั่งค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟตัดหมอก LED สวยๆแบบนี้เลย งานกระจังหน้าค่ะ หล่อเลยนะคะ ฝากกดติดตามผลงานทางหน้าเฟซหน้าเพจ แล้วก็ทาง YouTube ของทางร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับลำนี้ สวัสดีค่ะ